หลินเว่ยเว่ยพยักหน้าในตัวเมืองนั้นคุณชายหนิงค่อนข้างคุ้นเคยมากกว่าเราเรื่องเช่าบ้านก็บอกให้ศิษย์พี่เมิ่งของเจ้าไม่ต้องกังวล เจียงโม่หานไม่อยากรบกวนศัตรูหัวใจในทุกเรื่องเขาจึงพูดว่าการสอบเซียนซื่อจบลงแล้ว ถ้าอย่างไรเราพาจือเหยียนกับศิษย์พี่เผิงไปเที่ยวในเมืองสัก 2-3 วันเพื่อผ่อนคลายจิตใจในเมืองจงโจวมีบ้านให้พวกบัณฑิตที่เข้าสอบเช่าโดยเฉพาะพวกเราไปดูด้วยตัวเองจะได้เลือกอย่างตรงใจมากกว่า หลินจือเหยียนตื่นเต้นขึ้นมาทันทีแต่พอเห็นสีหน้าไร้เลือดฝาดของพี่รองเขาก็รีบพูดด้วยความเป็นห่วงพี่รองยังไม่สบายอยู่อย่าเพิ่งเดินทางเลยดีกว่า ไม่เป็นไรอีกไม่เกิน3 วันข้าก็ลุกขึ้นมากระโดดโลดเต้นได้เหมือนเดิมแล้วต้าหาอยากเข้าเมืองหรือไม่หลินเว่ยเว่ยถามเขาด้วยรอยยิ้ม หลินจือเหยียนพยักหน้าข้าอยากเข้าไปดูสถานที่สอบในเมืองเพื่อจะได้ทำความคุ้นเคยไว้ก่อนเมื่อครู่ข้าเพิ่งได้ยินว่าทางราชสำนักส่งขุนนางใหญ่มาจับตาดูการสอบฝูซื่อและเยเวียนซื่อดูท่าทางแล้วฮ่องเต้จะให้ความสำคัญต่อผู้มีความสามารถมากทีเดียว สมควรส่งขุนนางมาดูแลอยู่แล้วแค่การสอบระดับเซียนซื่อก็เกือบกลายเป็นเครื่องมือหาผลประโยชน์ของคนบางกลุ่มหลินเว่ยเว่ยคาดไม่ถึงว่าอูปัวจะใจกล้าขนาดนั้นรนหาที่ชัดๆหลินจือเหยียนบ่นอย่างไม่ได้รับความเป็นธรรมใช่ถ้าไม่ตรวจสอบจนพบเรื่องทุจริตได้ทันเวลาแล้วปล่อยให้พวกคนที่ซื้อข้อสอบระดับเซียนซื่อเข้าสนามสอบได้บัณฑิตที่มีความสามารถจริงๆก็คงสอบตกกันเป็นแถวความพยายามที่เล่าเรียนมาหลายปีต้องพังทลายพวกเราที่สอบติดก็ต้องโดนเจ้าพวกเบาปัญญาแย่งชิงตำแหน่งไป ถูกต้องอย่างยี่หรานที่สอบติดอันดับท้ายๆก็คงตกอันดับจนไม่เห็นชื่อ จริงสิศิษย์พี่เมิ่งบอกว่าให้พวกเราไปกินไก่ย่างที่หยวนเคอหลายเพื่อฉลองที่เราทั้ง5สอบติดและยังเชิญบัณฑิตหลินเซิงผู้ค้ำประกันให้พวกเราไปด้วยพี่รองท่านรู้สึกดีขึ้นบ้างหรือยังหลินจือเหยียนถามด้วยความเป็นห่วง หลินเว่ยเว่ยพูดด้วยรอยยิ้มดีขึ้นมากแล้ว หลินจือเหยียนรีบพูดต่อเช่นนั้นก็ไปด้วยกันได้หรือไม่ศิษย์พี่เมิ่งจองโต๊ะไว้แล้วบอกว่าวันนี้ประกาศผลสอบ ดังนั้นที่หยวนเคอหลายจะต้องลูกค้าเนืองแน่นเขาจึงกลัวว่าจะไม่มีโต๊ะเหมือนครั้งก่อนหลังดูผลสอบแล้วเขาก็รีบไปจองโต๊ะและให้ข้ากลับมาเชิญพี่รองกับพี่เขยรองไปด้วยกัน บัณฑิตน้อยช่วยตุ๋นซี่โครงให้ข้ากินแล้วข้ากินไปถ้วยใหญ่เชียวละอิ่มจะตายอยู่แล้วพวกเจ้าไปกันเถิดบัณฑิตคนอื่นๆสนิทกับนางหากร่วมโต๊ะกินข้าวด้วยกันก็ไม่มีอะไรหรอก แต่บัณฑิตหลินเซิงถ้ามีนิสัยอวดเก่งขึ้นมา นางไปด้วยก็คงจะหมดสนุก หลินจือเหยียนเผยสีหน้าตกใจว่าอย่างไรนะศิษย์พี่เจียงเข้าครัวล้างซี่โครงสะอาดหรือเปล่าปรุงสุกหรือไม่พี่รองท่านกินแล้วไม่เป็นอะไรจริงหรือปวดท้องหรือเปล่า เจียงโม่หานจ้องเขาด้วยสีหน้าเย็นชาแต่แล้วก็เบือนหน้าหนีช่างเถิดนี่เป็นน้องภรรยาเขาจะไม่ถือสาไอ้เด็กน้อยคนนี้